ธรรมะที่จะมาถ่ายทอดในของพระเจ้าของพระอานนท์ของพระสารีบุตรของคือ <coughs> ไม่มีของอาตมาเลย เนื้อเนื้อนะเนื้อเพียงแต่เราก็จะมาใช้ภาษาที่ที่เราไม่ได้ทิ้งเนื้อความ ไม่ได้ทิ้งสภาวะธรรม เพราะว่า อย่างนี้ยังเป็นพิษเป็นภัยกับพยัตเถนะในของพระสารีบุตร อาตมาชอบนะชอบ ชอบใช้ของพระสารีบุตร สารีบุตรเหมือนนักวิทยาศาสตร์ ไม่เชื่อพระเจ้า สมัยนี้ สมัยนี้ถ้าเผื่อพระสารีบุตรมาเกิดสมัยนี้ไม่สงสัย หาครูบาอาจารย์ไม่ได้ ครูบาอาจารย์ไล่เข้าสำนักไหนโดนไล่หมด เมื่ออาตมานะอาตมาก็ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเชื่อครูบาอาจารย์แต่ก็มาถึงขนาดพระสารีบุตร พระที่ถามว่าเชื่อไหมพระสารีบุตรไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ อืม ขนาดพระเจ้า ขนาดพระเจ้านะ
ท่านถึงเป็นสายปัญญา เป็น
ใช่
อะไรนะเด่นเด่นเอตทัคคะด้านปัญญา
ใช่
พระสารีบุตร
จ้ะ สายปัญญาสายนักวิทยาศาสตร์ คือคิดอะไรแบบคิดแบบวิทยาศาสตร์ เราปฏิบัติธรรมต้องเอาสภาพตามเป็นจริงอย่าจินตนาการอย่าไปคิด คิดจินตนาการเนี่ย ปัจจุบันนี้เราจะปฏิบัติธรรมแบบคิด จินตนาการคือมีศัพท์ขึ้นมาแล้วก็คิดว่าอย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างแค่ถ้าเกิดว่า เอาสติปัฏฐานสี่ให้ดูพิจารณาฐานทั้งสี่ดูกายในกายดูจิตในจิตต่างๆเหล่านี้นะ แค่ความหมายที่อธิบายเนี่ยมันต้องใช้ความคิดแหละ และเราจะเชื่อใจได้ไงว่าเราคิดตรงกับ ของจริงสมัยโบราณที่เขาเขาเขาพูดหรือว่าคนที่เขาทำได้ แต่ไปดูว่าคิดกายในกายก็เถียงกัน เวทนาในเวทนา ในเมื่อมันมีปัญหา และเราต้องใช้จินตนาการ เราจะไปเชื่อใจเราไม่ได้ เราก็หันมาหาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่มันง่ายๆเลย นะ พระองค์ ที่พระองค์ตรัสไว้ง่ายๆมีเยอะเลยสาระไม่มีในเบญจขันธ์อย่างเงี้ย มันเห็นแล้วเรารู้เลยว่าเราต้องทำยังไง แล้วก็ไปดูสติปัฏฐานสี่กับสาระไม่มีในเบญจขันธ์เนี่ย อีกอันนึงเป็นเล่มเลยอันนี้มีแค่สองบรรทัด สองบรรทัดรู้ว่าต้องทำอะไร เมื่อเรารู้แล้วว่าสาระไม่มีในเบญจขันธ์พอเราไปให้สาระเรื่องใดและแต่เราก็ไม่ต้องไปไปท่องนะเพราะว่าเราต้องไปดูอย่างอื่นอีกว่าอย่างพระองค์บอกว่าถ้าสังขารเนี่ยมันทำให้เป็น ทุกข์ ถ้าเราไปอ่านแล้วว่ารู้ว่าสาระไม่มีในเบญจขันธ์เนี่ยเราก็ต้องใช้แค่ว่ารู้ และก็มาระลึกเวลาเราเห็นผิด พระองค์จึงบอกต่ออีกว่าให้ละมิจฉาทิฏฐิ มีในพระสูตรที่บอกว่าถ้าละถ้าถ้าละมิจฉาทิฏฐิได้เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของสัมมาทิฏฐิ รู้ จากมิจฉาทิฏฐิก็เป็นส่วนหนึ่งของสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิไม่แค่ไม่ใช่แค่รู้ถูกอย่างเดียวต้องรู้ด้วยอันนี้ถูกและอันนี้ผิด เพราะเราปัจจุบันนี้จะจะทิ้งอันนี้ผิดเนี่ยทิ้ง เมื่อรู้ว่าอันนี้ถูกรู้ว่าอันนี้ผิดและพระองค์บอกให้ละอันที่ผิด อย่างเราจะพบความว่างเนี่ยเราอยากจะพบความว่างได้เนี่ยเราต้องละความไม่ว่าง พอละความไม่ว่างและความไม่ว่างหายไปสิ่งที่เหลือนั่นคือ สัมมาทิฏฐิ ไม่ต้องไปปรุง
กลายเป็นผล
กลายเป็นผล นี่ยกตัวอย่างเปรียบเทียบง่ายๆสิ่งที่เหลือเอาตามที่พระเจ้าตรัสเนี่ยมันถึงจะบรรลุสัมมาทิฏฐิ ต้องละมิจฉาทิฏฐิก่อน และเราลองทำเนี่ยเราจะรู้เลย ถ้าเราไปคิดว่าว่างเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่ว่างเพราะเราคิดเนี่ยเราคิดว่าว่างเห็นไหมเราปรุงว่าว่าง อ๋อว่างแล้วมันจะว่างได้ยังไงอ๋อว่างแล้วเนี่ย หรือรู้ว่าว่างเนี่ยมันไม่ แต่ถ้าเกิดมันว่างมันไม่วุ่นเออ มันมันวุ่นอยู่ แล้วเราทำอย่างไรก็ได้ให้ความวุ่นมันหายไป อันนี้มันมันไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหม แล้วเราไม่ต้องไปคิดอะไรเนี่ยมันก็จะว่างจริงๆคือไม่มีอะไรจริงๆไม่มีแม้กระทั่งเราไปเมื่อคืนเราไม่ต้องไปคิดอะไรละไอ้ไอ้ความคิดมันหายไป งั้นเราเราเจอความว่างจริงๆมันต้องไม่มีอะไรเลยและไม่ต้องไปรู้จักมัน ใช่ไหมที่โยมกดไลค์ เข้าใจไหม
ไป
อืม ไม่ต้องไปเสริม แต่ตอนแรกโอเคละเราจะต้องต้องต้องเอา ต้องเอาสัมมาทิฏฐิคือความรู้ถูก มามามาใช้มาใช้ระลึก แต่ขอให้เป็นช่วงแรกๆถ้าไประลึกตลอดระลึกตลอดระลึกตลอดมันก็เหมือนกับวันเราปรุงสังขารตลอด มันก็ไม่มีโอกาสดับสังขารอวิชชามันก็ไม่ดับอวิชชามันก็ไม่หาย เพราะสังขารต้องดับก่อนสังขารดับแล้วมันดับตลอดสายแล้วมันจะจะมาอวิชชาดับ หรือว่าเราดับอวิชชาก่อนก็ได้ แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัย
ความไม่รู้
ก็สร้างความรู้ ความจริงแล้วเราต้องทำทำจุดนี้เราต้องเจอบรรลุสัมมาทิฏฐิบรรลุสัมมาทิฏฐิรู้เราก็รู้ว่าเออ โดยไม่มีคำพูด รู้ว่าความว่างมันไม่มีคำพูดไม่มีอะไรต่างๆเห็นไหม นี่คือสัมมาทิฏฐิบรรลุสัมมาทิฏฐิแล้วพอบรรลุตัวนี้ปั๊บมีเกิดปั๊บอวิชชาดับปั๊บสังขารไม่ปรุงต่อ สังขารไม่ปรุงต่อ แล้วดับครั้งแรกดับด้วยดับดับด้วยสังขารนะ เพราะเราต้องดึงต้องมีสติสติมันก็จะเป็นสังขารอย่างหนึ่งใช่ไหม สติก็ดึงเอ่อดึงสัมมาทิฏฐิมาดึงอุบายชอบมาดึงความรู้เอามาดับ ความเห็นผิดๆพอดับความเห็นผิดๆได้ทีนี้มันดับตลอดสาย นะสมมติเราทำได้แล้วนะมันดับตลอดสายเลย มันดับตลอดสายจนทั้งทุกข์ก็ไม่เกิดคือไม่มันไม่ปรุงแล้วมันก็ไม่มีทุกข์ ไม่ปรุงแล้วมันไม่มีทุกข์มันไม่ก็ไม่มีภพไม่มีชาติคือมันว่างว่างจากภพว่างจากชาติว่างจากตัวกูของกูสภาพแบบนั้นมันเกิดขึ้นเองโดยที่มันไม่มีอะไรให้เห็นให้รู้ นั้นอย่าไปอย่าไปอย่าอย่าไปคิดว่าต้องรู้สภาพอนัตตาต่างๆมันก็จะไม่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 มีสภาพใดๆที่บ่งบอกว่ามันคือสภาพอย่างนั้นสภาพอย่างนี้
อนัตตา
มันไม่มีตัวตนไง มันหายไปหมดน่ะมันก็ไม่มีตัวตนสุญญตามันก็ว่าง อนัตตาว่างจากตัวตน ภพ สิ้นภพคือ อะภพเนี่ยมันก็ว่างจาก ความมี มันว่างไปเลย และมันว่างจริงๆเราจะไปรู้ได้ยังไงเราต้องไม่รู้ ถ้ารู้มันก็ไม่ว่างรู้มันก็ต้องมีสภาพใช่ไหม ว่างจริงๆเราจะไม่รู้ว่ามันว่าง คือมันหายไปเลยเราก็หายไป เมื่อหายไปทุกอย่างแล้วมันก็เกิดความรู้ความรู้ที่เกิดนี้ อธิบายเป็นคำพูดแบบนี้แต่ของจริงๆความรู้ที่เกิดนี้คือความรู้ที่ไม่มีสภาพ เป็นสัมมาญาณะนี่ไม่มีสภาพ มันรู้ของจริงถ้ามีสภาพนี่ไม่ใช่ เพราะอวิชชามันถึงมีสภาพ ถ้าไม่มีสภาพนี่ถึงจะของจริง
จะเป็นความรู้ที่เป็นไปตามความเป็นจริง
ตามเป็นจริง จะไม่มีอวิชชาเข้ามาเจือ ไม่คิดว่าสิ่งนั้นมี ไม่คิดให้สาระกับสิ่งนั้น ทีนี้มันก็จะมีปัญหาคนที่คนที่ยังติดอยู่โลกโลกแล้วให้สาระกับสิ่งใดๆอยู่เนี่ยก็คิดว่าเราไม่ให้สาระแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้เราไม่ให้สาระเราจะไปทำอะไรเนี่ยหรือว่าไปติดบางทีเนี่ย เขาทำโดยที่ไม่ให้สาระที่วัน คนนี้มันต้องให้สาระที่ไม่งั้นเขาจะทำงานนี้ชิ้นนี้ได้อย่างไร ถ้าคิดแบบนั้นติดแบบนั้นเนี่ยมันเอามาพูดกับโลกุตระมันไม่ได้ มันไม่มีอะไรเป็นหลักฐานยืนยันว่าเขาไม่ให้สาระแล้วเขาทำ เราต้องรู้ด้วยตัวเองเนี่ย เราต้องปฏิบัติจริงๆแล้วเราจะรู้รู้แล้วเราก็บอกใครไม่ได้ รู้ได้เฉพาะตน ว่าฉันทำไปเลยฉันไม่ได้ให้สาระอะไรเลย แต่ทุกคนเขาให้สาระอยู่เขาก็คิดว่า ไม่มีทางเป็นไปได้ ใช่ไหมไม่มีทางเป็นไปได้เลย เพราะเขาให้สาระทุกอย่างที่เขาทำโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัว ฉะนั้นการสอนว่าปล่อยวางเนี่ยคนจึงไม่ไม่ไม่มีอคติ สอนว่าปล่อยวาง เพราะว่าคำว่าปล่อยวางพอสอนออกมาแล้วทุกคนก็ก็ไม่คิด ว่ามันต้องทำยังไง ก็ได้แต่รู้ว่าเออถ้าปล่อยวางแล้วมันเราก็จะไม่เป็นอย่างนี้นี่เราปล่อยวางไม่ได้มันก็รู้ แต่สอนให้เลิกให้สาระเนี่ยความจริงมันปล่อยวางเหมือนกันนะ ผลนั่นคือปล่อยวางเหมือนกัน แต่ มันไป จี้ใจดำ ทุกคนให้สาระอยู่แต่พอบอกปล่อยวางเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าไอ้ปล่อยวางกับกับให้สาระเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไง เขาไม่รู้หรอกว่าให้สาระแล้วไปยึดมั่นปล่อยวางคือทำลายความยึดมั่นก็คือทำลายการให้สาระ แต่พอพูดปล่อยวางเนี่ยมันเป็นไกล ไกลจากความจริงที่เขาไม่ได้ศึกษาก็ ชอบกันก็พูดกันสอนกันปล่อยวางนะปล่อยวางนะแต่แล้วคนสอนนะปล่อยวางก็ไม่ได้ ไม่รู้ด้วย แต่พอมาสอนให้เลิกให้สาระ อีทีนี้มันเห็นเลยว่าต้องทำยังไงขึ้นมาปั๊บมันแอนตี้เลย อวิชชา
อืม
อันนั้นไม่รู้มันก็ไม่รู้ไปมันก็ไม่คิดอะไรปล่อยวางเนี่ย มันก็เลยมีคำพูดที่ว่าปล่อยวางสองคำ จำง่ายๆแต่ทำไม่ได้สักที เพราะว่าเราไม่ได้เลิกให้สาระไง
ถ้าใช้คำว่าปล่อยวางมันจะสับสนว่ามันจะประมาณไหน ซึ่งประมาณของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน
ใช่ มันก็ใช้ความคิด ใช้ความคิดมันก็มีความสุข แล้วคิดแล้ววาดหวัง ว่าสักวันหนึ่งฉันก็ปล่อยวางได้ตอนนี้ยังไม่ต้อง แต่จิตภายในมันคิดบางทีเขาไม่ได้มีเจตนาจะคิดอย่างนั้นแต่เขาก็อยากจะปล่อยวางแต่เขาก็ มันก็เพราะว่ามันไม่มีหนทางที่จะทำให้เป็นรูปธรรมได้ มันเป็นวาทกรรมไง ที่สอนกันปัจจุบันนี่เป็นวาทกรรมเกิดตรงนั้นเนี่ย มันไม่มีทางปล่อยวาง ถ้าคนมีปัญญาจริงๆจะรู้เร็วแล้วจะทำยังไง เนี่ยสำคัญคนมีปัญญา อย่างเช่นสติปัฏฐานสี่ ดูกายในกาย มีสติระลึกในฐานทั้งสี่ มันจะมีคำถามขึ้นมาเลยว่า ระลึกเพื่ออะไร ถ้าคุณยังไม่มีเป้าหมายเนี่ยระลึกไปทำไมมันก็แค่ระลึกนะแค่แค่รู้ระลึก ระลึกอย่างไรเนี่ยมีคำถามขึ้นมาอีก มีคำถามเยอะ เช่นไม่ยินดียินร้ายในมหามหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยบอกว่า ให้ไม่ยินดียินร้าย ในฐานทั้งสี่ เราไม่ต้องไปเอาทีละฐานเอารวมอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปอธิบายเยอะเยอะ แค่นี้ก็ก็ตอบยากแล้วแล้วทำยังไงจะไม่ยินดียินร้าย มันแตกกระสานสั้นเซนไปเลยเห็นไหม
ไปคาดหวังผลก็เลยทำให้เรา หาวิธีการยิ่งคิด
ยินดียินร้ายคือผล เหมือนทำแบบนี้รวย คนที่ไม่รู้อะไรก็ไปทำตามเลยโดยไม่รู้ว่าก่อนที่เขาจะทำแบบนี้ก่อนที่ จะมาถึงจุดนี้ได้เขาทำยังไงบ้าง ปฏิบัติธรรมปัจจุบันเนี่ย จะรวยทางลัดกัน จะได้ผลทางลัดจะปล่อยวางทางลัดจะไม่ยินดียินร้ายทางลัด ใครเขาบอกว่าทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวไม่ยินดีนะก็เอาเฮกันไปเฮกันไป ปล่อยวางได้ก็เฮกันไป แต่ ไม่ยินดียินร้ายเนี่ยถ้าเราเลิกให้สาระเนี่ยไม่ยินดียินร้ายใช่ไหม
ใช่เป็นของ
ถ้าเราเลิกให้สาระเนี่ยเราจะปล่อยวางได้ในสิ่งนั้นเนี่ยเราเลิกให้สาระกับมันเราก็จะปล่อยวาง มันได้ ใช่ไหม แต่มันต้องมีวิธีทำขึ้นมา มันเริ่มเห็นผลแล้วคนที่ ชอบปล่อยวางแล้วพอมาให้ ให้เลิกให้สาระเนี่ย มันจี๊ดเลยมันไม่อยากเพราะมันมีและเป้า อันนี้ก็มีสาระไอ้นี่ก็มีสาระไอ้นี่มีสาระก็คิดว่านี่ไม่ใช่
ต้อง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 ไปแล้ว
ใช่
ภพ สร้างภพไปแล้ว
สร้าง ทั้งนั้นแหละก็สร้างตั้งแต่ตั้งแต่ตัณหาอุปทาน ภพชาติ แม้ทั้งปฏิบัติธรรมอยู่ก็เป็นการสร้างภพไปเรื่อยๆ
เอาเสื้ออีกไหมปะ เอาปะ สองทาง ลมมันพัดนะเอาว่า
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อืม
ยังปฏิบัติธรรมอยู่นะครับ
อืม
ไม่ยินไม่หนาวมาก
ตลอดเวลา
ก็ ก็ยังมีอยู่
ใช่
มัน alert โดย
ตอนนี้
รั่ว
ธรรมชาติ
อืม
รั่วเลย
ฉะนั้นเราก็ฝึกไปเรื่อยๆนะ จะเพิ่งไปตั้งว่าเราจะต้องได้ต้องต้องให้มันได้โยมต้องไม่คาดหวังเลยว่าจะได้มากได้น้อย มันอยู่ที่ว่าเรา
ยิ่งคาดหวังยิ่งบีบคั้นตัวเองค่ะ
ใช่
ต้องไปแล้วอ่ะ
อืม
ปวดหัว ใช่ใช่มันหนักมาก
เราคิดว่ามาช่วยไอ้คำสอน ของพระพุทธเจ้า ชุดนี้ มันช่วยให้เราไม่เครียด ช่วยให้เราดับทุกข์ได้เป็นเรื่อง เป็นเรื่องเรื่องเป็นบางเรื่อง ก็ดีสมไปแล้ว ไม่ต้องไปหวังอะไรมัน ไม่ต้องไปคาดอะไรมัน
นิพพานชั่วคราวนิพพานชั่วคราว
อืม
ประโยคนี้มาที่หลวงพ่อทัก
ใช่ เรียกสถังคนิพพานนะ
ถามใครไม่พอ
เคยบอกหลวงพ่อใช้พระพุทธเจ้าใช้
หนูนั่งนึกไม่ออกไง
อืม
ก็เลยคิด
หลวงพ่อหลวงพ่อพุทธทาสท่านเอามาแปล
จากทางทาง
สถังคนิพพาน นิพพาน ชั่วคราวนิพพานจักพลัน
ขนาดชั่วคราวยังรู้สึกเบาเลยนะ
อืม เราสั่งสมมาแค่ไหนเราไม่รู้หรอก ถ้าเราทำไปเรื่อยๆแล้วมันเข้าล็อกมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะเห็นถึงก็จะเข้าใจขบวนการต่อไปนี้ทั้งหมดนะถ้าเกิดถ้าเกิดทำได้ดับทุกข์ได้โดยวิธีนี้ขบวนการทั้งหมดมันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติเรายิ่งทำแล้วยิ่งเกิดความชำนาญ บางจุด ว่านั่งสมาธิแล้วถึงจะได้ปฐมฌาน ได้ทุติยฌานอะไรพวกนี้นะฌานหนึ่งสองสามสี่เนี่ย ถ้ายึดถือคำตัดของพระพุทธเจ้าในจัตตาริสกะเนี่ย ฌานหนึ่งสองสามสี่สามารถได้ในขณะที่เราทำงาน เอาที่พระพุทธเจ้าตรัสพระพุทธเจ้ายังตรัสเลยบอกว่า ยืนเดินนั่งนั่งเคี้ยวฉันเนี่ยสามารถบรรลุธรรมได้หมดบรรลุธรรมต้องบรรลุที่ฌานสี่ ดังนั้นยืนเดินนอนนั่งเมื่อสามารถบรรลุธรรมได้ ยืนเดินนอนนั่งก็ต้องได้ฌานสี่ได้ แต่พวกที่เขาเป็นนักเรียนสมาธิเขาจะค้านแย้งหัวปักหัวปั๊มไม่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 ยอมรับ ไปสร้างความคิดความหวังกันขึ้นมาเองโดยที่ไม่ได้ทดลองทำมันเหมือนเล่นกีฬาเรา เล่นครั้งเดียวจะไปลงสนามแข่งเลยมันเป็นไปไม่ได้ คือไม่เคยเล่นเลยเงี้ย เราไม่เคยดับทุกข์เลยแล้วก็ไปฝึกอย่างอื่นเนี่ย เหมือนกับว่าเราจะเล่นบอลแล้วเราก็ไปฝึกบาสแล้วจะไปลงบอลเล่นบอลอะไรเงี้ย ยังไงมันก็ไม่ได้มันมีทางเก่งไม่มีทางเก่งไม่มีทาง ไปเล่นกับคนที่เขาเป็น มันต้องฝึก เราจะดับทุกข์ได้และเราไม่ฝึกดับทุกข์เนี่ย เราไปฝึกอย่างอื่นเนี่ย ไงๆมันก็เป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะประสบความสำเร็จ ที่ฝึกอยู่นี่คือไม่ได้ฝึกดับทุกข์ไปฝึกปรุงทุกข์ไปปรุงสิ่งเป็นพิษเป็นภัย สังขารคือสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยสังขารคือสิ่งที่ไม่มีค่าเหมือนขยะ สังขารคือสิ่งที่ไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร ขันธ์ห้าก็เหมือนกัน ปัจจุบันนี้ที่อาตมาเขียนในส่วนใหญ่จึงกลายเป็นเขียนล้างของเก่าที่บางคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เออ ที่เขาพอจะเข้าใจได้มั่ง กลายเป็นล้างของเก่านะ ถ้าของใหม่จริงๆแล้วมีโยมแค่มีพิษมีภัย มันไปได้แหละ แค่ไร้สาระได้มันไปได้แหละไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปสนใจอะไร ล้างของเก่าก็คือ อย่าพยายามพูดโน้มน้าวจิตใจให้ เลิกคิดถึง เลิกปรุง ไอ้แบบเก่าๆ มันจะได้เอาไม่เอามาปนกัน มองต่างๆยังไม่ให้สาระสำคัญ ต้องฝึกเนี่ยฝึกไม่ให้สาระสำคัญ ในทุกๆเรื่อง เราจะกลายเป็นผู้ดูไปในทุกๆเรื่องไม่ใช่เป็นผู้เล่น เราดูเขาเล่นเนี่ยเหมือนกับ ดูนักหมากรุกเล่นกันเนี่ยเราจะเห็นจุดบกพร่อง เหมือนดูบอลเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เยอะ คนเล่นในสนามมันอยู่กับเหตุการณ์เฉพาะหน้าตลอดเวลา เขาจะไม่รู้ อยู่กับความยึดมั่นถือมั่น เพื่อปฏิบัติธรรมเนี่ยก็อยู่กับความยึดมั่นครูบาอาจารย์อยู่ความยึดมั่นธรรมะที่ตัวเองรู้อยู่ความยึดมั่นที่ตัวเองปฏิบัติอยู่ตั้งแต่นี้ปั๊บเขาก็จะรู้ในแวดวงแคบๆอยู่นั่นเขาก็จะไม่เห็นความบกพร่องตัวเอง แต่ถ้าเราสามารถถอยออกมาลอยตัวเหนือพวกเขาได้ เราก็จะ มองเห็นความบกพร่อง มันจะมองเห็น ธรรมะที่ใช้วิธีคิดวิธีปรุงมันต้องมันต้องเผยอะไรขึ้นมาให้เห็น มันเป็นแฟชั่น ทุกคนน่ะถ้าหากว่าเขาไม่กล้าสอนให้เลิกให้สาระเนี่ยแสดงว่าเขายังไม่ยังให้สาระในสิ่งนี้เขาเขาจึง ไม่กล้าไม่กล้าพูดคำนี้ด้วย นี่ เครื่องวัด เพราะจริงๆแล้วเราต้องเลิกให้สาระกับทุกสรรพสิ่งเลยนะโยม มันถึงจะ หมดทุกอย่างถาวร ไปให้สาระกับสิ่งใดนิดเดียวก็ไม่ได้ สาระไม่มีในเบญจขันธ์และมีอะไรบ้างที่ไม่ใช่เบญจขันธ์มันไม่มีเลยในโลกนี่คือ เราไปให้สาระมันปั๊บเห็นไหม มันไม่มีสาระ มันมีอยู่แต่ไม่มีสาระมันต้องแยกต้องแยกให้เป็นตอนหลังต้องไปหัดไปฝึกกันเองอันนี้แต่เราจะไปให้สาระไปคิดว่ามีสาระปั๊บเนี่ยต้องรู้ตัวเลยว่าไม่ไม่ใช่ละ นั่นเรามีวิชาทิฏฐิแหละเรามีอวิชชาแหละ เท่านั้นแหละ เห็นไหม เราไม่จำเป็นต้องไปแยกย่อยอะไรต่างๆมันเสียเวลาเนี่ย แค่สาระไม่มีในเบญจขันธ์เนี่ย ฉะนั้น ทุกสิ่งที่มันไม่มีสาระเนี่ยมันก็เป็นพิษเป็นภัย มันทุกสิ่งเลยมันก็มีพิษมีภัยหมดหา ถ้าเราไปหาความดีมันมันก็เจอ แต่ถ้าเราไปหาความมีพิษมีภัยเดี๋ยวเราก็ต้องเจอ เราไปหาความดีมันเจอมันทำให้เรายึดมั่นถือมั่น เราไปหาพิษภัยของมันมันทำให้เราสลัด สลัดออก ไม่อยากไปเกี่ยวข้อง ไม่อยากไปให้สาระกับสิ่งเป็นพิษเป็นภัย ถ้าเราเห็นว่ามันไม่มีค่าเราเห็นว่ามันไม่เที่ยงมันโลเลไม่แน่นอนเราก็ไม่อยากไปเกี่ยวข้องไม่อยากให้สาระเห็นไหม ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นมันไม่เที่ยงมันเป็นพิษมันเป็นภัย เราก็ไม่อยากไป ปรารถนาอะไรกับสิ่งที่ เป็นพิษเป็นภัย เราก็ไม่อยากไปให้สาระกับมัน ไปยึดถือมั่นอะไรต่างๆ ยึดมั่นสิ่งใดแล้วไม่ทุกข์ไม่มี แต่มามาขยายความเป็นให้สาระสิ่งใดเนี่ยจะมาเอามาขยายความแต่ความหมายก็เดียวกันเพราะว่าถ้าเราไปยึดมั่นสิ่งใดแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าที่จะไม่ทุกข์เป็นไม่มี และเราจะยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดมันก็ต้องมาจากการไปให้สาระ มาจากความจริง เราสามารถเทียบเคียงกันได้ พระพุทธเจ้าตรัส เหมือนกับเราเอาสมการมาเนี่ย เราก็เอามาแทนที่กันได้ขอให้คำตอบมันเท่ากัน หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สองบวกศูนย์อย่างเงี้ย แล้วก็ สองบวก สองบวกศูนย์เท่ากับเท่ากับ เท่ากับสี่หารสอง เราก็จะเอาหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสี่หารสองมันก็ไม่ผิด ขอให้ขอให้มันเท่าจริงๆ
บางที คิด คิดคนละวิธีแต่คำตอบเท่ากัน
ใช่ใช่นั่นแหละขอให้เท่า คือในในสภาวะมันก็เท่ากัน
อยู่ที่โจทย์ ครับโจทย์
ยังไม่ยึดมั่นถือมั่น อย่างที่อาตมาก็เอามาให้สาระเพราะว่าไม่ให้ถ้าเราไม่ให้สาระปั๊บมันเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น เราก็ไม่ทุกข์ ถ้าไปให้สาระ มันก็คือยึดมั่นถือมั่น แล้วไม่ทุกข์มันก็ไม่มี มันก็ต้องทุกข์ แล้วเรา สามารถที่จะพิสูจน์ทราบความจริงได้ มันต้องเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองบวกศูนย์คือต้องพิสูจน์ทราบความจริงได้เราให้สาระมันของจริงมันสามารถที่จะเราไม่ใช่ปฏิบัติธรรมแบบจินตนาการที่เรายังไม่รู้ว่ามัน ปล่อยวางสิ่งเงี้ยมันจินตนาการล้วนๆเลย
ครับและหลายๆเรื่องที่ ฟังคนอื่นเขา พูดแล้ว ก็ก็คิดในใจว่ามันมันก็เหมือนกันนั่นแหละเหมือน
อืม
บางที องค์องค์นั้นท่านเทศน์อย่างนี้ ก็บอกว่า มันมันก็เหมือนกันเรื่องเดียวกันแต่ว่าพูดคนละวิธี คนละคำพูดคนละประโยค
แต่บางทีก็ไม่เหมือนกันเขาแค่ใช้คำพูดเป็นแค่ แต่บางทีก็ไม่เหมือนกันเราต้องดูที่ผล ถ้าเขาพูดแล้วไม่มีผลเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะพูดแล้วไม่ไม่สามารถหาผลได้นะ อย่างปล่อยวางเนี่ย มันไม่สามารถบอกได้เลยว่าทำอย่างไรนะ โยมสามคนเนี่ย แต่พูดถึงว่า ปล่อยวาง ทำยังไงแล้วได้อะไร
ก่อนพอเจอคำว่าปล่อยวางคือไม่ยุ่งไม่สนใจ
เออไม่ยุ่งไม่สนใจ
จริง
คนนี้ไปอย่างละเออ
แต่ก่อนนะนะ แต่ก่อนมันอย่างนี้เลย
เออ โยมอ่ะ ถ้าสมมติเขาพูดว่าปล่อยวางคิดยังไง จะต้องทำยังไง
ปล่อยวาง ก็ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่ไม่เข้าไปไปยุ่ง
อืม
ไม่ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งแล้วก็ไม่ แต่ก็ยังมีคิดบ้าง
อืม
หมายถึงคิด คิดเรื่องนั้นนะยังคิดบ้าง แต่ก็พยายามแบบว่าไม่คิดมันเยอะ
อืม
แต่โอ้ส่วนมากจะ อุปมาเหมือนหักดิบเลยครับ
อืม
แบกอะไรอยู่ก็ปล่อยวางทิ้งเลย
อืมจริง
สมัยก่อนเป็นอย่างนี้จริง ก็ยังเอามาใช้อยู่บ้างนะคะช่วงนี้ ก็ยังมีบ้างบางเรื่องกับงานอะไรเงี้ย ถ้าไปมีสาระ พอพอไปให้สาระแล้วมัน มัน มันไม่ smooth
อืม
ก็
อ่านั่นแหละ โยมไม่ให้สาระมันแล้วไง แล้วมีผลคือปล่อยวาง แต่ว่าที่โยมพูดจริงๆมาทั้งหมดเนี่ยนั่นคือโยม อุบายในการไม่ให้สาระกับมันนั้นไม่ใช่อุบายปล่อยวางเลย